รู้กันไหมครับ มหาเศรษฐีอย่างบิลเกตผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft ซึ่งติดอันดับบุคคลที่รวยที่สุดติดอันดับ สี่ ของโลกตอนนี้นะครับผมใช้มือถือรุ่นอะไร ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ซึ่งบิลเกตนะครับตอนนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปีนะครับผมเป็นมหาเศรษฐีอันดับ สี่ ของโลก มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งร้อยเก้า billion ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมก็ไปคูณกันเอาเองครับผมว่าตกเงินไทยประมาณเท่าไหร่ ซึ่งมีการเปิดเผยว่าบิลเกตนะครับเขาได้ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่น Samsung Galaxy Z Fold สาม นะครับผมและเพิ่งจะเปลี่ยนเป็นรุ่น Z Fold สี่ เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมเป็นช่วงที่เขาเดินทางมาที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับผมและมาเยี่ยมชมบริษัท Samsung นะครับผมซึ่งประธานบริษัท Samsung นะครับผมลีแจยองนะครับผมได้มอบ Galaxy Z Fold สี่ มอบให้กับ Bill Gates นะครับผมเพื่อเอาไปใช้งานนะครับผมซึ่งโปรแกรมที่ Bill Gates ใช้งานเป็นหลักนะครับผมก็คือเป็นโปรแกรมพวก Microsoft Office แล้วก็ Microsoft Outlook นะครับผมจริงๆแล้วอ่ะบริษัท Microsoft ก็ผลิตสมาร์ทโฟนระบบ Android เช่นเดียวกันนะครับผมชื่อว่า Surface Duo นะครับผมแต่ไม่เป็นที่นิยมแล้วก็ไม่เป็นที่รู้จักมากนักซึ่งสเปคแล้วก็การทำงานเนี่ยก็ไม่ได้ลื่นไหลเท่ากับ Galaxy Z Fold สี่ นะครับผมนั่นเป็นเหตุผลที่ Bill Gates เขาชอบใช้ Samsung มากกว่า ก็ถือว่า Bill Gates เนี่ยเพิ่งมาใช้รุ่นใหม่นะครับผมซึ่งคนไทยอ่ะแล้วก็คนทั่วโลกได้ใช้ Galaxy Z Fold สี่ มานานมากๆแล้วนะครับผมเพราะว่าในไม่ช้าเนี่ยนะช่วงช่วงกลางปีเนี่ยเขาจะเปิด Galaxy Z Fold ห้า แล้วนะผม Bill Gates เนี่ยมาช้าแต่มาชัวร์นะครับผมและถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับคนดังใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรอีกเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันอีกนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ